มื้อนี้ออนทัวร์อีกแล้วพี่น้อง พาอาตี๋เดินทางอีกแล้ว มื้อนี้เอาไอ้เสือไปนำเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปบ้านย่า เฮาสินอนคืน เฮาก็เลยบ่กล้าปะไอ้เสือไว้อยู่เฮือน เพราะบ่มีไผอยู่พี่น้อง ย้านเพิ่นหิวข้าวเนาะ ไผแน่เป็นคือกันพี่น้อง คันได้เลี้ยงอีหยังแล้วแพง แพงส่ำลูกผู้หนึ่งเนาะ เปิ้นคือกันเด้อ เปิ้นน่ะผู้หนึ่ง ถ้าได้เลี้ยงอีหยังแล้วแพงแท้แพงว่า นี่ก็แม่นไอ้เสือเนาะ หมาของเปิ้นได้ประมาณปีปลายและปี 4 เดือนพี่น้อง มื้อนี้เปิ้นก็สิพาอาตี๋เมือบ้านย่าเนาะ ไปยามย่าแล้วก็ไปนอนคืน แล้วบ่กล้าปะอันไอ้เสือน่ะไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้าน หนึ่งมาย้านเพิ่นไปหากัดแบ้เขาเจ้าเนาะ คันสิผูกไว้ก็ย้านเพิ่นของ เพิ่นหิวข้าว คิดอันหลายอันพันอย่างพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าเอาไปนำเนาะ เอากรงเพิ่นไปนำพี่น้อง เอาขึ้นกระบะรถเลย บัดนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนย่าแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่ในเฮือนย่าเนาะ ย่าเพิ่นเอาเป็ดน้อยขึ้นมาเลี้ยงพี่น้อง อยู่บ้านสวนแล้วแม่นเพิ่นเลี้ยงหมู เพิ่นนั่นแยกลูกเป็ดน่ะขึ้นมาเทิงโตแม่มัน แล้วเพิ่นเอาไว้อยู่บ้านสวนเนาะพี่น้อง บ้านสวนกับอันเฮือนย่าก็บ่ได้ไกลกันดอก ใกล้ๆแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นบ่ฮอดหลักส่ำนะ ย่างลงไปกะ เปิ้นก็ได้ของมาฝากมาต้อนย่าหลายอย่างพี่น้อง ได้ปลาได้นกเนาะ อันนี้ก็ปู่ของเปิ้น เพิ่นก็กำลังคั่วนก ปู่นี่บ่แม่นนั่นพ่อของพ่ออาตี๋เด้อพี่น้อง ปู่นี่แม่นน้องของย่าเนาะ เพราะว่าพ่อของพ่ออาตี๋เนี่ยเพิ่นได้เสียไปแล้ว เปิ้นก็เป็นผู้อันเฮ็ดกิน ย่าน่ะเป็นผู้คั่วปลาคั่วนกให้ ปู่เป็นผู้หลกขน เปิ้นก็เป็นผู้ปรุงแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ซอยๆกันพี่น้องเอ้ย ดนๆมาบ้านย่าเทื่อหนึ่งเนาะ ก็โชว์ฝีมือและลูกใภ้ก็ได้พี่น้อง มื้อนี้มาครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวของย่าเนาะ เอื้อยย่า แล้วก็มีอันน้องชายย่าสองคนเนาะ เปิ้นก็ได้เอิ้นว่าปู่หั้นแหละ เฮาก็ต้องพาลูกเอิ้นพี่น้อง จักหน่อยหลายคนสิงงว่า หึ คือมีแต่ปู่มีแต่ย่า คือหลายปู่หลายย่าแท้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ถ้าอันเป็นคนลาวเฮาเพิ่นสิพากันเอิ้นแบบนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นแบบใดพี่น้อง แต่คนลาวเฮานี่เพิ่นเอิ้นกันแบบนี้ ถ้าเป็นน้องของย่าเฮาก็เอิ้นปู่ ถ้าเป็นผู้หญิงเฮาก็เอิ้นย่า เอิ้นแบบในนามหั้นนะพี่น้อง เปิ้นก็สิมีเมนูก้อยปลามื้อนี้เนาะ แล้วก็จ้ำปลาพี่น้อง บ่แม่นก้อยปลา เปิ้นสิเฮ็ดจ้ำปลา แล้วก็ต้มปลาเนาะ แล้วก็เฮ็ดต้มข้าวเปียกพร้อม ข้าวเปียกเป็ด เส้นข้าวเปียกนี่เปิ้นซื้อมาแต่บ้านพี่น้อง เพราะว่าย่าหั้นเพิ่นมักมักเส้นข้าวเปียกร้านนี้ ถ้าเวลาเปิ้นสิลงมาบ้านเทื่อใด เปิ้นบอกว่าอย่าลืมเส้นข้าวเปียกเด้อลูก เพิ่นว่า อันแม่หั้นมัก มันเหนียวมันนุ่มดี เพิ่นว่า เปิ้นก็เฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ เฮ็ดหลายเมนู มื้อนี้มีตำบักหุ่งพร้อมพี่น้อง เพราะว่าเห็นย่าเพิ่นอันซื้อกะปูมาแกะไว้ในตู้ เพิ่นก็เลยคิดว่าอยากกินตำบักหุ่งเนาะ ก็สิตำบักหุ่งนำ เฮ็ดแล้ว แล้วเฮาก็ตักแต่งใส่ถ้วยใส่จานเลยพี่น้อง บัดนี้เกียมเสิร์ฟเนาะ เปิ้นเฮ็ดต้มข้าวเปียก แล้วก็เฮ็ดต้มเส้นร่อนพร้อมพี่น้อง เพราะว่าไผบ่มักกินเส้นข้าวเปียก เปิ้นก็เอาเส้นร่อนใส่ให้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็แต่งพาข้าวมากินเลยพี่น้อง บัดนี้เป็นจั่งใดหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่ จ้ำปลาเนาะ แล้วก็มีแจ่วพร้อม ตำบักหุ่ง ต้มปลา ผัวเปิ้น เพิ่นกำลังไจ้ซี้นปลาให้อูหงอกเนาะพี่น้อง อูหงอกนี่ก็แม่นแม่ของย่าเนาะ เพิ่นก็ดีใจหลานชายมาเยี่ยม เพิ่นกะพากันกิน กินหลายคนกินหยังกะแซ่บพี่น้อง เบิ่งแหน่ ย่าเพิ่นน่ะ ยังบ่พากันนั่นอิ่มอยู่พี่น้อง กินข้าวแล้วพากันกินข้าวเปียกต่อ กินไปนำ ลุ้นเลขไปนำเพิ่นว่า <laughs> ทางนอกก็พากันนั่งเล่นพี่น้อง ปู่กับอันพ่อของอาตี๋เนาะ ก็พาอันไอ้เสือออกมานั่งนำ แบ้ก็ผ่านมา เสือก็เห่า แบ้เห่าแท้เห่าว่า จนแถวบ้านนะเขาเจ้าตื่นเบิดพี่น้อง ก่อนกลับย่าเพิ่นก็ได้ผูกแขนมัดแขนให้เนาะ ให้เดินทางปลอดภัย หาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยเด้อลูก เพิ่นว่า สุขภาพแข็งแฮง ประเพณีเฮาก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เวลาเดินทางอิหยัง พ่อแม่จะมักผูกข้อไม้ข้อมือให้เนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อลูกต่อหลาน คลิปของเฮาก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย